สหายชู ไม่ว่าจี้หยาง หัวหยวน หรือว่ารุ่นตู ไม่รู้ว่าสหายชูเคยคิดหรือไม่ การศึกที่สมรภูมิเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอน
การศึกทั้งสามสมรภูมิมีเงื่อนงำจริงๆ จี้หยางไม่พูดถึงอีก ตอนนั้นพบสายลับอูทัวอยู่ในเมืองแล้ว ส่วนหัวหยวนกับรุ่นตู หากไม่มีภายในประสานชาวอูทัวไม่มีทางเข้าชิดประตูเมืองได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะรุ่นตู ฟังความจากจอมทัพหลี ตอนที่ชาวอูทัวล้อมเมืองการวางกำลังป้องกันของรุ่นตูไม่ได้ผลเลยสักนิด เห็นได้ว่า ชาวอูทัวคงได้ผังการวางกำลังของรุ่นตูมานานแล้ว
สหายชู ท่านเป็นคนหลักแหลม ข้าเชื่อว่าท่านคิดได้ตั้งนานแล้วว่า เรื่องพวกนี้ คนที่มันชี้ไปถึงคือใคร แต่แม้เป็นเช่นนี้ สหายชูก็ยังไม่อยากรั้งม้าที่หน้าผาอีกเหรอ
เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดล้วนชี้ไปยังอาจารย์ แต่ก็ยังเป็นเพียงการคาดเดา แม้มีคำให้การของชัยอันซีก็ไม่มีหลักฐานอาจารย์เห็นความสำคัญของข้า ข้าไม่อาจทิ้งท่านภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีหลักฐานได้
ถึงแม้มีหลักฐาน ใต้เท้าชูคงไม่ทิ้งอาจารย์ผู้มีพระคุณหรอกวิธีการทำงานของใต้เท้าล้วนเรียนรู้มาจากท่าน
อยากฟังรายละเอียด
หลังจากศึกเมืองเชี่ยข่าวลือต่างๆแพร่สะพัดจากการตรวจสอบเหมือนเป็นฝีมือของใต้เท้าชูเมืองเย่โจวตอนที่เฟยหนูเอาบัญชีภาษีไปประมือกับสตรีปิดหน้าสตรีผู้นี้มีรูปร่างลักษณะเหมือนองครักษ์หญิงข้างกายใต้เท้าฉู่เป็นอย่างมากแล้วบังเอิญตอนนั้นองครักษ์หญิงของใต้เท้าก็ไม่ได้อยู่ข้างกายหลังจากนั้นซุนเสียงฝูถูกอาวุธลับสังหารเรื่องทั้งหมดดูเหมือนเกี่ยวข้องกับใต้เท้าฉู
ผู้บัญชาการเซียว ท่านพูดเองว่าดูเหมือนเกี่ยวข้อง เรื่องที่ไร้หลักฐานไม่มีค่าให้พูดถึง
แน่นอนข้ายังพบเรื่องที่น่าสนใจอย่างอื่นอีกนะมือสังหารที่ข้าใช้อันสีที่จี้หยางยิ่งสืบลึกลงไปเหมือนมีคนช่วยเหลืออยู่อย่างลับๆทำให้การตรวจสอบคืบหน้าอย่างมากช่วยทุ่นเวลาไปไม่น้อยนอกจากพวกเรามีเพียงท่านที่รู้ว่าเสนาสุยกับชาวอูทัวสมคบคิดกันหากมือสังหารเป็นชาวอูทัวยิ่งต้องสงสัยในตัวเสนาสุยศึกที่จี้หยางและรุ่นตูท่านไม่ฟังความเห็นของเสนาสุยอยู่เฝ้ารักษาเมืองร่วมกันต่อต้านอูทัว ในฐานะศิษย์เสนาสุย ท่านกระทำการเช่นนี้ มีเจตนาอะไรกันแน่
ผู้บัญชาการเซียวอยู่ในราชสำนักย่อมรู้ดีเส้นทางการเป็นขุนนางจำใจต้องทำ จุดยืนแตกต่างการกระทำย่อมแตกต่าง แต่การกระทำของข้าเป็นไปตามสถานการณ์ไม่ฝ่าฝืนกรอบของการเป็นขุนนางแน่นอน
ข้าเชื่อว่าสหายชู มีขีดเส้นตายในใจ แต่เหนือขีดเส้นตาย ก็มีตรงโค้งความถูกผิด หวังว่าสหายชู ต่อไปอย่าได้จำใจจำยอมอย่างช่วยไม่ได้มากมายแบบนั้น
ขอบคุณแม่นางเหอที่ให้อภัยและช่วยเตือนสติ ข้าน้อยไม่รบกวนแล้ว ขอตัว
เจ้าคงไม่ตำหนิข้า ที่ไม่ได้บอกเจ้าเรื่องฉูเจ้าหรอกนะ
ไม่หรอก แต่ว่าผู้บัญชาการสหายชูไม่ใช่คนชั่วร้าย บางทีภายหน้าพวกเราอาจร่วมมือกับเขาได้
เป็นแค่ของปลอมแต่สวมหน้ากากเป็นจิ้งจอกแต่อ้างบารมีเสือ ยังชื่นชมว่านางเก่งกล้าสามารถคลี่คลายวิกฤตให้รุ่นตู ทั้งทั้งที่ข้าต่างหากคือแม่ทัพเฟยหง ข้าต่างหาก เฮ้ย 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 น้องหญิงคนดีของข้า ตะเกียงสะกดวิญญาณของวัดวี่หัวสะกดเจ้าไม่ได้ กับดักที่รุ่นตูก็สังหารเจ้าไม่ได้ เจ้าช่าง เป็นวิญญาณตามหลอกหลอนข้าจริงๆ
แม่ทัพเหอ ท่านมาหนิงปู้ให้ข้ามาบอกท่านว่าอูทัวเต็มใจร่วมมือกับท่าน ก่อนหน้านี้ตกลงกันแล้วเขาเพียงร่วมมือกับท่านกำจัดเจ้าขุนพลพยัคฆ์นั่น ก็จะมอบรุ่นตูให้พวกเรา แล้ว แม่ทัพเฟยหงสวมรอยคนนั้นมันยังไงกันเนี่ย ส่วนแม่ทัพเฟิงหวินมาปรากฏตัวที่รุ่นตูได้ยังไงศึกรุ่นตูอูทัวสูญเสียกำลังทหารและมาไปไม่น้อย ยังมีจีหยางอีกดูเหมือนเป็นสองคนนั้นทำลายแผนการใหญ่ของอูทัวหรือว่า เสนาบดีสุยมีความในอื่นแม่ทัพเหอกับเซียวเจียเปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นมิตรร่วมกันปั่นหัวท่านมาหนิงปู้และอูทัว
ครั้งนี้ ข้าเดินหมากพลาดจริงๆ แต่ว่า ข้ามีความจริงใจอยากร่วมมือกับท่านมาหนิงปู้ ฉะนั้นรบกวนท่านทูตเป็นตัวแทนข้าขอขมาท่านมาหนิงปู้ด้วย ขอบคุณ
ในเมื่อแม่ทัพเหอพูดเช่นนี้พวกเราก็ต้องเชื่ออยู่แล้วเพียงแต่อูทัวเสียเปรียบต่อเนื่องเป็นเรื่องจริงแม่ทัพเหอตอนไปพบเสนาบดีสุยช่วยเป็นตัวแทนส่งข่าว บอกว่าอูทัวรับความขมขื่นนี้ไม่ไหว หวังว่าเสนาบดีสุย จะมีคำอธิบายที่ดีให้
ท่านเสนา เซียวเจียของราชองค์การกลับเมืองหลวงรายงานการรบของรุ่นตูฝ่าบาททรงรับปากแล้วเขาต้องรู้ว่าที่รุ่นตูข้าคิดจะฆ่าเขา กลับมาแก้แค้นข้าแล้ว ท่านเสนายังมีเรื่องของหมิงซุยพวกเขาไม่รามือง่ายๆแน่ ท่านเสนา โปรดช่วยข้าด้วยเถอะ
ศึกรุ่นตู เจ้าจะฆ่าเซียวจุ๋ยเหรอ จนถึงขนาดนี้ยังไม่พูดความจริงอีก แม่ทัพน้อยสวมหน้ากากที่รุ่นตูคนนั้นมันเรื่องอะไรกันแน่ แม่ทัพเฟยหงจะให้ใครมาสวมรอยแอบอ้างได้เหรอ เออรู้เฟยเรื่องใหญ่ขนาดนี้เจ้ากล้าปิดบังข้าช่างบังอาจนัก
ท่านเสนาโปรดให้อภัย ท่านเสนาโปรดให้อภัย ท่านเสนาเดิมข้าไม่แน่ใจว่าน้องสาวยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ จึงอยากให้ศึกรุ่นตูอย่างเชิงนางถึงตอนนั้นไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็จะให้นางตายอยู่นั่นแต่นึกไม่ถึงว่านางจะดวงแข็งถึงขนาดนี้ข้าพยายาม
ดวงแข็ง
ครับ
อาเจ้าบอกเรื่องนี้กับข้าแต่แรกคงไม่ต้องมาพบข้าด้วยสภาพเช่นนี้หรอก ศึกหัวหยวนสูญเสียเจ็ดแม่ทัพใหญ่ชนะกลับมาอย่างทุลักทุเล เรื่องที่รุ่นตูมีคนปลอมตัวเป็นแม่ทัพเฟยหงข่มขวัญกองทัพใหญ่อูทัวแม่ทัพเฟยหงตัวจริงไม่มาช่วยสักทีความรู้ถึงฝ่าบาทแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหัวหยวนหรือรุ่นตูและหมิงซุยมันเหมือนกันมากยากที่จะไม่ให้คนคิดโยงเข้าด้วยกัน เสี่ยวเจียกับน้องสาวของเจ้าต้องจับไม่ปล่อยแน่นอนฝ่าบาททรงรับสั่งให้ตรวจสอบคดีนี้ถึงที่สุดและจะตรวจสอบศึกหมิงซุยอย่างหนักด้วย เหอรู้เฟยนะเหอรู้เฟยการปิดบังของเจ้าทำให้พวกเราอยู่ในสถานการณ์อันตรายมากอูทัวคงไม่เลิกร้างง่ายๆ
ใช่ ท่านเสนาพูดถูก ท่านพูดถูกต้องแล้ว แต่โปรดวางใจ ต่อไปข้าจะบอกทุกเรื่องที่รู้อย่างหมดเปลือกกับท่านแน่นอนนะ ท่านเสนา ขอเพียงครั้งนี้ท่านต้องช่วยข้า ท่านเสนา โปรดช่วยข้าด้วยเถอะได้หรือไม่ต่อไปข้าจะบอกท่านทุกอย่างเลย
เอาเถอะเจ้าคิดเช่นนี้ได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรต้องหารือกัน จะได้อยู่กันนานๆเอาละ ทางอูทัว ข้าจะหาวิธีปลอบขวัญเอง ทางฝ่าบาท ข้าจะยื่นเรื่อง ย้ำความดีความชอบของเจ้าโยนความผิด ไปที่ชาวอูทัว ส่วนเซียวเจียกับน้องสาวของเจ้าถ้าคาดไม่ผิด พวกเขาคงจะใช้ความจริงที่สกุลเหอสับเปลี่ยนตัวคนมาสร้างเรื่อง มีช่องโหว่อย่างพวกเจ้า พวกเขาถึงได้ขอราชโองการกลับเมืองหลวงใช้เจ้าเป็นช่องทะลวงใหม่
จะให้พวกเขา มีชีวิตรอดกลับเมืองหลวงไม่ได้เด็ดขาด
ผู้บัญชาการหลี่พอพวกเราไปแล้วท่านค่อยเปิดอ่านจดหมายนี้
แม่ทัพเฟิงหวินอู่อันหลางแม่ทัพเยี่ยนเดินทางปลอดภัยหลังเทศกาลไหว้พระจันทร์เมื่อข้ากลับไปเมืองหลวงต้องไปดื่มกับพวกท่านให้หนำใจเลย อืม
รอเดี๋ยว พวกนาง อูอันหลางช้าก่อน อูอันหลาง คำพูดวันนั้นของท่านพวกเราพี่น้องจะจดจำไปตลอดพวกเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดี ตอนนี้ข้ากับพี่น้องเปิดร้านทอผ้าอาศัยสองมือเลี้ยงดูตัวเอง แม้ไม่อาจสังหารศัตรูปกป้องประชาชนเช่นท่านแต่ยังได้ทำในสิ่งที่ตนทำได้พวกเราอยากส่งเสริมการทอผ้าไหมแพรของรุ่นตูวางขายให้ทั่วต้าเว่ย
ทุกอาชีพเท่าเทียมกัน ในโลกนี้ไม่ว่าเรื่องใดล้วนจะดีขึ้นเรื่อยๆทีละนิด ขอเพียงมีคนไปทำมันความเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นเช่นนั้นข้าก็จะรอวันที่ชื่อเสียงของแพรไหมรุ่นตูโด่งดังไปทั่วต้าเว่ย
ได้
อูอันหลางเป็นที่นิยมชมชอบจริงๆแต่ข้าไม่อิจฉาหรอก ข้าไปนะเหอเยี่ยน ผู้หญิงข้ารออยู่ที่บ้าน
รู้แล้วนะ มีแค่ท่านที่มีฮูหยินหรือไง
ในตัวอูอันหลางมีพลังเข้มแข็งบางอย่างสามารถส่งผลต่อคนอื่นได้
ในโลกนี้คนที่คิดเผื่อคนอื่นมีไม่มาก ยิ่งกว่านั้น คนที่สามารถสละชีพในช่วงชี้เป็นชี้ตาย ยังชักดาบเพื่อความปลอดภัยของคนอื่น ยิ่งมีน้อยกว่าอีก
อูอันหลางเหมือนแม่ทัพเฟยหงในตอนนั้นจริงๆ